แต่งได้หนึ่งปี แม่โต๋ศักดิ์สิทธิ์ รีวิวลูกสะใภ้ไบรท์พิชญทัฬห์ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ขวัญใจหลายคนสำหรับไบรท์พิชญทัฬห์ผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังกับนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและใช้ชีวิตแบบสามีภรรยามากว่าหนึ่งปีแล้วหลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่าสิบปีซึ่งก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่มาตลอดโดยเฉพาะแม่โอธนาพรเวชสุภาพรคุณแม่ของฝ่ายชายที่คอยจับตาดูลูกๆด้วยความรักความห่วงใยมาโดยตลอดล่าสุดโตได้พาแม่โอออกงานเปิดตัวโครงการ Gen Young Active ห้าสิบ Plus เตรียมพร้อมคนไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพและมีความสุขซึ่งในช่วงหนึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์หลังลูกชายแต่งงานไปมีชีวิตของตัวเองว่าคุณแม่ทำใจอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรมากช่วงแรกๆแม่โอก็มีตกใจนิดหน่อย ลูกชายจะไปมีแฟนใหม่ก็มีงอนเล็กน้อยอย่าไปใส่ใจเพราะมันชีวิตลูกแม่อยู่ของแม่ให้เป็นสุขสนุกกับชีวิตทุกวันดีกว่าย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วยอมรับว่าตกใจอยู่นานอยากรู้ว่าใครหรอคนไหนเพราะเป็นห่วงไม่มีอะไรลูกเรารักเราก็ต้องรักเพื่อที่เขาจะรักลูกเราเราต้องรักลูกสะใภ้มากกว่ารักลูกเราเขามีความสุขเราก็มีความสุขแม่โอกล่าวอีกว่าลูกสะใภ้คนนี้น่ารักมาก แม้จะอยู่กันคนละช่วงวัยก็ต้องปรับจูนกันให้เข้าใกล้กันต่างคนต่างจูนเข้าหากันชีวิตจะได้มีความสุขอะไรไม่ชอบก็เก็บไว้อย่าปากไวเอากลับไปนอนคิดแล้วค่อยพูดวันต่อมาก็ลืมๆแล้วส่วนเรื่องอุ้มหลานแม่โออยากให้มีมากฝันทุกวันว่าอยากได้อุ้มเด็กเจอไบรท์แม่ก็พูดว่าเมื่อไรจะมีแต่ช่วงนี้ลูกๆกำลังทำงานก็ต้องทำงานไปก่อนไม่เป็นไรแม่รอได้ทั้งนี้ขณะที่กำลังเปิดบทสัมภาษณ์ของแม่โอสาวไบรท์ก็นั่งยิ้มตลอดก่อนที่สรยุทธ์จะถามแซวว่าแม่ถามทุกครั้งว่าเมื่อไรจะมีเพราะไบรท์ตอบว่าก็ยิ้มยิ้มให้คุณแม่สรยุทธ์ก็พูดขำๆว่าไม่ได้ดั่งใจเลย